สวัสดีค่ะ พี่น้องค่ะ มาถึงงานแล้วนะคะ วันนี้พี่ พี่เคย พี่ตุ้ยสวัสดีค่ะ มื้อนี้พี่เขยกับพี่สาวมาส่งค่ะ พอดีอ๋อมแอ๋มเหมือนกลับไปบ้านที่อุบลมานะคะ ถือกระเป๋าให้น้องพร้อม <laughs> นี่ เดี๋ยววันนี้เราจะมาซื้อบัตรเข้างานกันนะคะ ร่วมทำบุญสนับสนุน พี่ปอจับกล้องให้ด้วย หนูกดถ่ายแล้ว
มาครับ
ทางสบู่แพ็คก็หนึ่งร้อยนะคะเอาซื้อบัตรด้วยเหรอ อ๋อซื้อ
ทำบุญร่วมทำบุญ
อ๋อจะทำบุญเหรอเออ
เอาอยู่บ่อิงออน
แพ็คละร้อยนะจ๊ะ
เอาไหม ซื้อแบบไหนบ้างคะ
ซื้อไปเลยสองแพ็คสองร้อยจ้ะ สีส้มใช่ไหม
ได้บาทค่ะ อันนี้ออมแอมจูออมแอม
อันนี้ออมแอมนะคะ
อันนี้น้องโมอันนี้ออมแอม
เดี๋ยวเลยงงเลยมันเป็นอีหยังที่ออมแอมมาสั่น
หนูรบกวนถ่ายรูปให้หน่อย
ก็เป็นละ ไหนคุณ
ถ่ายถ่ายรูปให้สวย
เอาไปอาบน้ำให้ฉ่ำใจ
เดี๋ยวนะคะเดี๋ยว
นะครับ
โซ่บัตรหน่อย
อ๋อครับผม โชว์บัตรตัวเล็ก
มาฝั่งนู้นนะ
ครับ มาครับ
ครับ
โอ้มาทับอะไรหนูเป็นหมอลำ
เอาส่งเลยนะ
เอาเป็นยังสั่นหนูเป็นหมอลำ
โอ้จ้าหมอลำปักไห่ก็ได้ตัวอยากปักแหมหมอลำไหนแห่งปักไห่ได้โอ้ยเนาะ
อ่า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 
เออบ่เป็นหยังค่ะ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปหนาเวทีอยู่
ไปพอกัน
อ่าต้องต้องแนมเบื้องหน้าแล้วค่ะเดี๋ยวพ่อพ่อเสียได้ละ
เออตำแหน่งหนังค่ะ
น้องออมแอ
ดอกไม้
แนมแนม
มค่ะ
น้องออมแอม
บังเสือเนี่ยนะคะแนมบังเสือ
ทีมงานพ่อค้าเงินร้อยเอ้ย
เออเดี๋ยวสิแซวอยู่เด้อคันบ่ให้ติปนี่สิประกาศดังๆเลย
จ้า ให้จ้าให้
<laughs>
ขอบคุณค่ะ
โอ้ กว้างมาก อุ้ย วันนี้น่าจะมีโชว์ใหม่ค่ะ ทุกท่านคะ
โอ้ยซื้อหวยกาแฟนี่โมเมนต์ว่าสิไปหาที่งานเลย
โชว์ใหม่ก็คือพรุ่งนี้นะคะมื้ออื่นนี่เป็นมื้อที่ไลฟ์สดค่ะ กลุ่มปิดนะคะซื้อบัตรเข้ากลุ่มรอเลย
ชุดโมเมนต์ทั้ง
ทุกคนดูค่ะ
ขาดอย่างเดียวกาแฟ
พี่ปอซูมหน่อย ซูมซูม
อ่ะ
นู่นนู่น โชว์ใหม่ โชว์ใหม่
ยี่สิบบาทเสียหมด โอ้ยยี่สิบมันมาขึ้นหน่อยวะร้านหมูทอดมานี่ครับขอบคุณหลายๆครับขอบคุณหลายๆอ่ะรวมกิจกรรมกันช่วงนี้กำลังพี่น้องกำลังให้ความสนใจกับร้านหมูทอดว่าโชว์ของเราอ่ะ เปิดปุ๊บพอปั๊บรับทันทีบ่ไม่เก็บบ่ไม่จม ต้องได้อย่างเดียวกันพ่อแล้วได้
จู
บ่จม
แม่ดู อายุเท่าเท่าเท่ากับไออุ่นนั่นน่ะ
ใครอยู่หรอกพี่น้องที่มาร่วมกิจกรรมได้กับว่าบ่ห้องแห้งขึ้นมาขึ้นเมื่อไหร่ เมื่อคืนนี่ได้ในห้องโอ้ผมตกใจเบิด วันนี้เอาให้เบิดพี่น้อง ไว้ออกมาแล้วเอาอีกแล้ว
เท่าไออุ่นเป็นเพื่อนกับไออุ่นเลย
อยากพูดว่ามันจากบาทหลวงพ่อเลย เอา ทั้งหมอทั้งโอ้ โอ้โอ้
พี่แจ๊คสวัสดีค่ะ โอ้โห
พ่อมือนี่นะตามตามตามผู้ช่วย
ยูทูบเบอร์เราพี่ปอ ยูทูบเบอร์เรา
พ่อไม่สามารถแซงน้ำได้แต่ว่าอ้วนหัวลูกได้เลยครับ อ่ะ ร่วมกิจกรรมทางทางทาง
เป็นโชว์ใหม่นะคะทุกคนค่ะ
พี่น้องมา คอยกันดูแล รักษาความสงบ ไม่ได้คาดการมาทางพี่น้อง ทั้งหลาย
โอ้ บรรยากาศโดยรอบค่ะ วัดคือกว้างแห้งก็คือข้างในเขาไม่ให้รถจอดเลยนะคะ
ขอบคุณนะครับ
ข้างในห้ามจอด
เอาขอบคุณหลายพี่น้องพี่น้องเราร่วมกิจกรรม
ข้างในคือให้คนอยู่อย่างเดียวนะคะ
พี่น้องแพ้พี่น้องกับมาร่วม
พี่น้องโชว์ใหม่โชว์ใหม่
หาลูกของหาลูกนี่ยี่สิบบาท
แดนเซอร์เรา
ยี่สิบบาทห้าสิบบาทครับหลายแล้วห้าสิบบาท
อ่าพี่น้องคะ ตอนนี้ก็ย่างมาฮอดเต็นท์แล้ว นี่ค่ะ อาหารของเรา กินยังน่ะ ได้ยำบักม่วง ยำบักม่วง วันนี้เอื้อยบอกว่าสิเบิ่งหมอลำจักคราวก่อนจั่งสิเมือว่าซั่นค่ะ มีโชว์ใหม่ด้วย พี่ปอรอถ่ายรูปกับน้องโซเฟียเหรอ อันนี้พี่เขยออมแอมนะคะ พี่เขยกับพี่สาว เพิ่นเป็น เอฟ ซี หลายคนเลยค่ะ อยู่ในวงเลยอยากรอถ่ายรูปนำนะคะ เมื่อกี้ไป เมื่อกี้ไปยืนดูโชว์ใหม่นะคะ แต่ว่าไม่ได้ถ่ายคลิปเพราะว่าทางวงไม่ให้ถ่าย เดี๋ยวจะไม่เซอร์ไพรส์นะคะ พี่น้องซื้อบัตรเข้ากลุ่มรอเลยค่ะ รับรองว่า WOW มาก แม่หิวข้าว พรุ่งนี้อยู่ที่ขอนแก่นนะคะ เมื่อคืนน้องแม็กก็จะได้กลับเข้าบ้านไปหาน้องไออุ่นนะคะ ไปนอนที่บ้าน ตอนเย็นค่อยออกไปงาน เพราะว่างานอยู่ใจกลางเมืองเลยค่ะ ขอนแก่นบ้านผือ ไอ้มาพ่อใหญ่เราจมอิหยังเนาะวะ พ่อจุนอิ่มแล้ว
มันอยู่ร้านเกาหลีอ่ะ
ใส่ปลาร้าไหมอ่ะ
เปรี้ยวมาก
อีพอแล้วแบบเลิศ เห็นบอเนี่ยมันแล้วจมอีหยังพ่อใหญ่อะหนาวลมต้องผิงไฟ
หนาวก็ผิงไฟ
หนาวลมต้องผิงไฟ หนาวกายจะต้องห่มอะไร เลิศ
เปรี้ยวไหม
ไม่ค่อยเปรี้ยวไม่อร่อย อร่อย เออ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 เต้นหนาหันมาแล้ว อู้มันไม่อันนี้แล้วอ่ะ
น้ำเปล่าไหมเอาปะ
เราเอามานำบ่โอเคค่ะ พี่น้องค่ะ เดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้สมิธสักก่อนนะคะ มาทักทายพี่น้องค่ะ